สวัสดีครับ อยู่กับผม Malengame วันนี้ก็อยู่ในเกม Cookierun Tower of Adventure เกม cookierun เปิดใหม่วันนี้นะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำ8คุกกี้ที่ควรมีไว้ในทีมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมว่ามีคุกกี้ตัวอะไรบ้างครับ ตัวที่ 1 คุกกี้คาโมไมล์คุกกี้ระดับ Epic สาย support ธาตุลม คุกกี้ตัวนี้ได้ฟรีนะครับจากการลงทะเบียน เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องหาตัว support ครับ เพราะตัวนี้คือตัว support ดีๆ นี่เอง ไปหาตัว damage และแทงได้เลยครับ มี skill วางกาน้ำชา heal เพื่อนๆที่อยู่ในระยะนั้น ในส่วนท่าไม้ตายนะครับ สามารถ heal ให้เพื่อนร่วมทีมที่อยู่ในระยะใกล้เคียง ตัวนี้ตัว support ตัวฟรีนะครับผมไม่จำเป็นต้องรีหาครับ ตัวที่ 2 คุกกี้ดาร์กช็อกโก้คุกกี้ระดับ Epic สาย fighter ธาตุมืด การโจมตีชาร์จไปข้างหน้ามี damage ที่รุนแรง มี skill Dark Slash แกว่งดาบใหญ่ไปข้างหน้า สร้าง damage ความเสียหายใส่ศัตรูได้ดีเลยครับ ส่วนท่าไม้ตายนะครับ Dark Slayer เรียกดาบใหญ่กระหน่ำฟันศัตรูทำ damage หมู่ได้ด้วยนะครับ เป็นคุกกี้ที่สามารถเคลียร์มอนได้ดีนะครับตัวนี้ ตัวที่ 3 คุกกี้ครีมโซดาคุกกี้ระดับ Epic fighter ธาตุน้ำ โจมตีระยะประชิด มี skill Sparking Rush พุ่งโจมตีใส่ศัตรูอย่างรวดเร็ว และปล่อยละอองน้ำ ส่วนท่าไม้ตายนะครับ Soda Splash ชาร์จรวบรวมพลังน้ำไว้ที่ดาบแล้วโจมตีไปรอบทิศทาง ตัวที่ 4 คุกกี้รสพริกไทย คุกกี้ระดับ Epic สายแทงธาตุไฟ ตัวนี้นะครับ เป็นทั้งตัว damage และตัวแทงและมี skill ต่อยไปข้างหน้ารัวๆทำ damage ได้ดีครับ ถ้าไม่ตายกระโดดแล้ว slam หมัดไฟลงมาครับ สามารถทำ damage วงกว้างได้ดีเลยครับตัวนี้สำหรับคุกกี้รสพริกไทยนะครับ เป็นได้ทั้งตัว damage และตัวแทงที่ควรมีไว้อยู่ในทีมเลยนะครับผมตัวนี้นะ ตัวที่ 5 คุกกี้รสกล้วย คุกกี้ระดับ Epic สาย fighter ธาตุลม โจมตีระยะใกล้และระยะไกลได้ด้วยนะ เวลาโจมตีปกติจะเอาบูมเมอแรงกล้วยออกมาตีศัตรูระยะใกล้ ส่วน skill นะครับขว้างบูมเมอแรงกล้วยไปข้างหน้า สามารถทำ damage ได้ทั้งไปทั้งกลับได้ด้วยครับ ท่าไม้ตายบูมเมอแรงสร้างพายุกระหน่ำใส่ศัตรูอย่างต่อเนื่อง แนะนำเลยครับตัวนี้สามารถเคลียร์มอนได้สบายๆครับผม ตัวที่ 6 คุกกี้รสข้าวไรซ์คุกกี้ระดับ Epic สายโจมตีระยะไกลธาตุไฟ คุกกี้ตัวนี้นะครับ ถ้าใครชอบเล่นสายโจมตีระยะไกลแนะนำเลยครับ มี skill ยิงปืนรัวๆไปข้างหน้าทำ damage ได้ดีครับ ท่าไม้ตายยิงปืนรอบตัว ซึ่งทำ damage ในวงกว้าง และทำ damage แรงได้อีกด้วยครับ แนะนำตัวนี้ต้องมีไว้ใน ID เลยนะครับผม ตัวที่ 7 คุกกี้พ่อมด คุกกี้ระดับ epic สาย fighter ธาตุแสง คุกกี้สายเวทโจมตีหมู่ skill วงกว้าง โจมตีปกติจะปล่อย skill สายฟ้าใส่ศัตรูนะครับ ส่วน skill จะโยนลูกแก้วสายฟ้าและทำการช็อตศัตรูที่อยู่ในระยะลูกแก้วครับ ส่วนท่าไม้ตายกระโดดและสร้างวงแหวนเวทขนาดใหญ่ และปล่อยสายฟ้าใส่ศัตรูทำความเสียหายใส่ศัตรูบริเวณนั้นได้ดีครับ แนะนำเลยครับผมตัวนี้นะ คุกกี้ตัวที่ 8 ครับ คุกกี้ตัวสุดท้าย คุกกี้รสทุเรียนหนามแหลม คุกกี้ระดับ epic สาย fighter ธาตุดิน โจมตีปกติจะถือปืนบาซูก้ายิงไปข้างหน้าครับ ส่วน skill จะยิงระเบิดทุเรียนใส่ศัตรู ถ้าไม่ตายยิงทุเรียนยักษ์ขึ้นฟ้าแล้วระเบิดลงมาใส่ศัตรูทำ damage ในวงกว้างและแรงครับผมตัวนี้นะ แนะนำให้มีไว้ติดใน ID ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ 8 คุกกี้ที่ควรมีไว้ในทีมนะครับ ก็มีประมาณนี้นะสำหรับคลิปหน้านะครับ อาจจะมี tier list ออกมานะครับ ผมจะมาอัปเดตให้นะครับ ขอเล่นเกมอย่างสนุกครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ